ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน ธรรมะผลิบานทั้งโลก ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ห่มใจ ดังดวงดอกไม้ แห่งธรรมชูช่อสวัยผลิบานประกาย
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศและพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระขอกราบเพื่อนสัตมิก ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขี ธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้ง นำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ย สุขสว่างสลายทุกทิ้งสนอแท้เสียงธรรม ขอเชิญเราท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ยังได้ได้มาร่วมกันเจริญกุศล ด้วยการฟังพระสัทธรรมคำสอน ในทางบวรพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา สั่งสมปัญญาบารมี สั่งสมบุญด้วยการฟังพระสัทธรรม ตอนยามเช้าๆอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ช่วงที่นี่ก็อากาศเย็น ความหนาวเหน็บของบรรยากาศก็ต้องดูแล สุขภาพให้ดีทำร่างกายให้อบอุ่น อย่าปล่อยให้ร่างกายนั้น ได้รับความหนาวเหน็บจนเกินไป อาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีตามมาได้ เนี่ยโรคบางอย่างเกิดจากอุตุ อุตุไม่สัปปายะดินลมฟ้าอากาศ ไม่พอดีกับร่างกาย ก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ โรคภัยไข้เจ็บ สมุฏฐานของโรค ก็มีอยู่สี่อย่าง เกิดจากกรรมเกิดจากจิตเกิดจากอุตุเกิดเกิดจากอาหาร ส่วนใหญ่ก็ จะเกิดจากกรรม อันนี้รักษาอย่างไรอย่างไร ก็ไม่หายถ้ามันเป็นกรรม แต่โรคบางอย่างเกิดจากอุตุ อุตุไม่สัปปายะก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ หรืออาหาร พิษอาหารเป็นพิษอาหารไม่สัปปายะ อาหารบางอย่าง ก็ทำให้สุขภาพร่างกาย ไม่ดีหรืออาจจะก่อทุกข์ก่อโทษ บางท่าน เห็น อาหาร กินอาหารเป็นยาก็ได้ ถ้ารู้จักวิธีการกิน แต่ถ้ากินไม่เป็นก็กลับกลายเป็นโทษแล้วก็ นำความเดือดร้อนตามมาในภายหลังถ้ากินตามใจอยากตามใจปากก็จะลำบาก ลำบากสุขภาพ พุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ ให้พิจารณาปฏิสังขายโยปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราจะฉันอาหารบิณฑบาตไงพิจารณา อาหารก่อนว่า จะฉันไปเพื่ออะไร ในครั้งสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุผู้โลเลโลภ มีแต่ความอยากได้ มีไปไหนไปไหนก็ คิดที่จะเอามากกว่าเพื่อนๆเขา มีความโลภติดนิสัย เพื่อนภิกษุด้วยกันก็ เกิดความเอื้อมระอาว่าความโลภความเห็นแก่ได้ของเขานั่นเอง การที่จะแสวงหาความวิเวก แสวงหา การประพฤติปฏิบัติธรรมแสวงหาความรู้ ก็ไม่ค่อยสนใจ ที่ไหนที่ไหนมีลาภสักการะ ที่เกิดประโยชน์แก่ ญาติโยมเขาถวายสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตรงไหนที่มีกิจนิมนต์ กิจนิมนต์เยอะๆโยมเขานิมนต์ บางทีก็ออกหน้าออกตาจนเกินไป ไปคบกับเพื่อนภิกษุ ผู้อื่นก็เพราะว่าภิกษุรูปนั้นเขามีเอกลาภมาก มีญาติมีโยมที่เขาดูแลดี ก็ทำไปเป็นตีสนิท เลยไม่ได้สนใจในการปรารภทำความเพียร แล้วก็มีนิสัยโลเล ไม่ตัดสินใจโดยเด็ดขาด เพราะความโลภมันมากจนเกินไป จึงได้ ถูกเพื่อนๆทั้งหลายเห็นปัญหาเรื่องนี้ก็พากันแก้ไขโดยการที่ กล่าวตักเตือนบอกแต่แกก็ไม่ค่อยฟังไม่สนใจ ก็ถือเอาตนเองเป็นใหญ่ใครบอกก็ไม่ฟังไม่เอา เพื่อนภิกษุทั้งหลายก็พากันไป กราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ แล้วก็ตรัสเรียกตัวเข้ามาหา แล้วก็ได้สอบถามตามความเป็นจริงว่าเธอทำเช่นนั้นจริงหรือ ภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าจริงพระเจ้าข้า เธอมีความโลภมีนิสัยอย่างนี้ ผู้อื่นบอกไม่เชื่อฟังแต่ชาตินี้ก็หาไม่ แม้แต่ในอดีตชาติก็เคยเป็นมาแล้ว พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้ กราบทูลให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเล่าให้ฟังในอดีตว่าเป็นเช่นไร ในอดีตกาลผ่านมาแล้วในครั้งเมือง พาราณสี ภายในหมู่บ้านของชาวบ้านทั้งหลาย ก็จะ มี การที่ว่าทำหลังให้นกอยู่ ทำกระเช้าบ้างหรือทำเป็นเป็นซุ้ม เป็นโพรงเพื่อที่จะ ให้นก ทำบ้านให้นกมาอยู่แล้วแต่นกตัวไหนจะมาอยู่ มี ชาวบ้าน บ้านหนึ่งที่ได้ทำหลังเอากระเช้า ทำหลังเอา ฟางมาปูให้นกพิราบ นกพิราบเผือกนกพิราบขาว เมื่ออยู่นกพิราบนี่ก็ดีดีมีนิสัยดี แต่พวกชาวบ้าน ได้ให้นกทำหลังให้นกมาอยู่ แต่หลังนั้นมันก็อยู่ใกล้ๆ โรงครัวของชาวบ้าน วันหนึ่ง ชาวบ้านนั้นก็ได้ไปทำงาน กับเศรษฐี เศรษฐีก็ให้รางวัล ชาวบ้านนั้นก็นำ เงินนั้นไปซื้อปลา มาเยอะพอสมควรแล้วก็ เอาปลามา ทาเอาเกลือใส่ จะเรียกว่า ทำปลาเค็ม เพื่อที่จะให้เก็บไว้ได้กินนานๆ แล้วก็มาตากแห้ง กลิ่นปลานั้นก็โชยหอม ไป ทำให้พวกนก อีกา ได้เห็นแล้วก็เกิดน้ำลายไหลเกิดความอยาก อีกานั้นก็สังเกตการดูว่าจะหาวิธีการอย่างไร จะได้กิน ปลา อีกานั้นก็ได้ เห็นนกพิราบ เข้ามาซ่อนตัวมานอนอยู่ในหลัง ใกล้ๆหลังขัวนั้น กานั้นเห็นนกพิราบเอาละงานนี้ ก็ทำไปแกล้งตีสนิท กับนกพิราบอาหารของนกพิราบมันก็อย่างหนึ่ง อาหารของอีกามันก็กินอีกแบบหนึ่งนะ นิสัยสันดาน มันก็ไม่เหมือนกัน อีกา ก็มาตีสนิทมาพูดมาคุย เนี่ยกับ นกพิราบ จนเป็นที่คุ้นเคยชินตาของพ่อครัว พ่อครัวได้เห็นนกพิราบ กับอีกานั้นน่าจะเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าทำหลังไว้หลังเดียวเมื่อเห็นดังนั้นแล้วก็ทำหลังเพิ่มอีกหลังหนึ่ง เพื่อให้กามันได้อยู่ด้วยกับนกพิราบก็เข้าใจว่าเขาเป็นเพื่อนกัน อีกาเอาไปมาก็เลยเป็นความคุ้นเคยชินตากับพ่อครัว อีกาก็นอนอยู่ในหลังนั่นแหละค่ำมาก็มานอนเวลาไปหากินก็ออกไปด้วยกัน แต่ก็อดใจอดใจเนี่ย พอวันต่อไป อีกานั้นก็ แกล้งปวดท้อง ว่าฉันไปไม่ได้หรอกฉันปวดท้อง แต่นกพิราบนี่ก็รู้ ว่า อาการปวดท้องของอีกานั้นมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้เพราะกา ไม่มีนิสัยไม่มี ที่จะเป็นโรคปวดท้องได้ เพราะกาเนี่ยมัน มีความเก่งของมันอยู่ แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ ของอีกา พอปวดท้องไปกินไปหากินไม่ได้หรอกให้ท่านไปเถอะว่า งั้นจะนอนเฝ้าหลังอยู่นี่แหละ นกพิราบก็เลยเตือนสติว่าการที่ท่านคิดอะไรอยู่จะทำอะไรอยู่ เราก็รู้นะ อย่าทำให้มัน เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมา อีกาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า จะไม่ทำนิสัยไม่ดีจะไม่ไป กลั่นแกล้งหรือว่าทำ อะไรที่มันเสียหายที่นี่ ในวันนั้นก็เป็นวันที่พ่อครัว ได้นำปลานั้นมาทอด กลิ่นมันก็หอมฟุ้งไป ก็เลยเป็นเหตุให้ทำให้อีกาออกอุบายปวดท้องนั่นเอง นกพิราบก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เตือนสติอย่าทำอะไรไม่ดีนะ มันจะเกิดเหตุอันตราย นกพิราบนั้นก็ไปบินหากินตามภาษา พอนกพิราบออกบินไปไม่นานกานั้นก็มองแอบมองดูพ่อครัว ที่กำลังทอดปลาอยู่ พอทอดปลาเสร็จพ่อครัวก็เอาปลานั้น วางเอาไว้แล้วตัวเองก็ออกไปเช็ดเหงื่อข้างนอกเพราะมันร้อนอยู่ในโรงครัว พอเห็นพ่อครัวเดินลับหลังออกไปเท่านั้นแหละ อีกาก็บินโฉบลงไปกินปลา ในขณะนั้นก็เป็นเหตุทำให้ได้ยินเสียงดังขึ้นมา พ่อครัวก็เลย รู้ว่าคงจะมีอะไรไม่ดีแน่เข้ามาเห็นก็เห็นอีกากำลังจะ กินปลา คือกินไปด้วยนั่นแหละ พอเห็นดังนั้นเขาก็เลยไล่จับกา จับกาได้ ด้วยความโมโหของคน จับถอนขนเลยตอนนี้ จับถอนขนยังไม่พอ ไปเอาขิงสด กับกระเทียมด้วยเอามาตำโขลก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 แล้วก็ เอามาทาตัวอีกา เอากระเบื้อง กลมๆแล้วก็ห้อยคอไว้เจาะรูห้อยคอแล้วก็จับโยนไว้ที่หลังที่เดิม ดัดสันดานนิสัยกาถอนขนหมดแล้วมันจะบินไปไหนที่ไหนล่ะ พอนกพิราบกลับมาเห็นเท่านั้นแหละ ก็เลยพูดเยาะเย้ยเอ้ยนกกระยางที่ไหนมานอนอยู่ที่นี่ มีแก้วมณีคล้องคอด้วย อีกาก็เหลือบตาไปเห็นด้วยความไม่พอใจค้อน เห็นเราดูในสภาพเช่นนี้ยังมาดูถูกดูหมิ่นเราอีกก็เลยแต่มองแต่ตาปริบๆ คืนนั้นก็นอนด้วยความแผดสิบด้วยความแสบปวดร้อน จนสุดท้าย ก็ตายในที่สุดทนพิษ ความ แสบปวดแสบร้อนไม่ได้ก็ตาย ตายแล้วลงไปเอา ไปนรกเลยนะ ลงไปนรกเลยเพราะว่า อะไรถึงเป็นเช่นนั้น ทุกขเวทนามาก จิตใจก็กระสับกระส่ายมีโทสะ มากเลยทีเดียว ก็เป็นเหตุทำให้ ไปจุติในนรก ด้วยอกุศลวิบากกรรมแต่นรกขุมไหนไม่ไม่แน่ใจ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงประชุมชาดก ว่า นกอีกานั้นก็ มาเกิดเป็นพระภิกษุ ผู้มีความโลภภิกษุผู้โลภคนนี้ ส่วนนกพิราบนั้นก็คือเราตถาคตนั่นเอง ดูเถิดท่านทั้งหลาย หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ได้แสดงอริยสัจสี่ เป็นลำดับสืบไปเมื่อจบพระธรรมเทศนา พระภิกษุผู้ที่ มีความโลภเป็นอัธยาศัยเป็นนิสัยนั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี นี่อานุภาพแห่งพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ พวกพุทธบริษัททั้งหลายก็บรรลุบรรลุธรรมตามกำลังของตน เนี่ยความโลภของคน บางทีมันก็ ความโลภความอยากได้บางทีบางครั้งมันก็ ดูน่าเกลียด ดูไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้น ท่านจึง ให้เราท่านทั้งหลาย เวลาจะทำอะไรจะคิดอะไรจะพูดอะไรให้ใคร่ควรและ ใส่ใจให้ดีๆก่อนว่า มันเป็นไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงไหม นี่จึงเป็นเหตุทำให้ต้องมาฝึกฝนอบรมจิตใจโดยศีลสมาธิปัญญา ศีลนี่เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสอย่างหยาบ ทางกายกับวาจา ที่มันจะเป็นไปเพื่อความโลภหรือความโกรธ อย่างเช่นศีลข้อที่หนึ่งนี่ปาณาติบาตก็ต้อง ด้วยโทสะแน่นอนมันถึงทำได้ ก็ต้องให้เจริญเมตตา ศีลข้อที่สองก็ความโลภนี่ ลักทรัพย์ของคนอื่น ก็ต้องแก้โดยการเสียสละแบ่งปันมีน้ำใจคือให้ทาน ศีลข้อที่สาม เนี่ย เป็นเหตุที่จะต้องไปล่วงละเมิด ภรรยาของผู้อื่นอย่างนี้ ก็จะต้องทำ ด้วยสันโดษ มีความสันโดษยินดีในคู่ครองของตน เพื่อที่จะกำจัดความโลภนั่นเอง ศีลข้อที่สี่ก็มุสาวาท ก็มีย่อยแตกย่อยออกไปอีกสอดเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ มันก็เป็นไปด้วยตามอำนาจของ ความบางทีโกหกก็เพราะความโลภ โกหกก็เพราะความโกรธแต่ก็มีความหลงเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงทำกรรมเหล่านั้นได้อันนี้ศีลห้า เป็นเครื่องสกัด กิเลสอย่างหยาบ ถึงมันจะมีอยู่ในใจแต่ว่าก็ไม่ให้มันล่วงละเมิดหลุดออกไป จึงเป็น แต่ถ้าดื่มเหล้าเมาสุราแล้ว มันก็หลุดออกไปแน่นอนแหละ ศีลอย่างกลางก็ นิวรณ์ห้าความยินดีติดใจในกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พยาบาทเห็นชัดเจนก็คือโทสะ ถีนมิทธะ งงงึมซอท้อถอยหดหู่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไร ใจหดหู่ท้อถอย อันนี้ก็เป็น ฝ่ายของกิเลสเหมือนกัน ทีนะกับมิทะเสื่องซึมท้อถอย ไม่อยากจะ ทำคุณงามความดีอะไรอันนี้ก็เป็นกิเลสอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเกิดในความโลภก็ได้ เกิดในความ โกรธก็ได้ ทีนะมิทะนี้ แล้วก็ความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน จิตใจซัดส่าย แม้แต่ฟุ้งซ่านที่จะทำความดีก็เป็นความฟุ้งซ่านเหมือนกัน อันสุดท้ายก็ ความลังเลสงสัย ไม่ลังเลใจไอ้ลังเลใจที่จะ ชาตินี้ชาติหน้ามีไหมพระพุทธพระธรรมมีจริงหรือเปล่า บาปบุญคุณโทษมีไหมเกิดความลังเล ตัดสินใจไม่แน่นอนว่าจะเอาอะไรยังไงเหมือนกับพระภิกษุผู้นี้ โลภลังเลสงสัย สารพัดที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นกิเลสอย่างอย่างกลางจะต้องอาศัยสมาธิ เป็นเครื่องที่กดข่มละละเอียด นะกิเลสอย่าง อย่างละเอียดก็พวกอาสวะทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องหมักดองมีกามาสวะเป็นต้น มี ภวสวะ ภวาสวะ แล้วก็ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ กามาสวะก็คือความยินดีติดใจ ภวาสวะก็ยินดีในภพ น้อยภพใหญ่ ทิฏฐาสวะก็คือความเห็นทิฏฐิต่างๆอวิชชาสวะก็อันนี้ก็คือความไม่รู้ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตถ้าเพ้อเลือสติ ไม่มีสตินั่นก็คือเป็นเรื่องของ กิเลสทั้งนั้นแหละเป็นเรื่องของอาสวะ สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องอาศัยปัญญา เป็นเครื่องแก้ไข อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมใน อริยมรรคมีองค์แปดก็ถือว่ามีอธิจิต มีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เดินตามทางมรรค ชีวิตของบุคคลนั้นก็จะ มีแต่ความสุขความเจริญ สรุปง่ายๆก็คือทำอะไรให้รู้สึกตัวอยู่นั่นแหละ ให้เป็นเบื้องต้นซะก่อนมันถึงจะ รวบรวมจับจุดได้ เป็นเหตุให้ มีสติพิจารณาไปในกาย พิจารณาในเวทนาในจิตในธรรม อันนั้นก็จะต้องสั่งสมจึงเน้นย้ำ ที่ให้ท่านทั้งหลายได้เวลาใช้ชีวิต ทำกิจการงานใดก็แล้วแต่ก้มเงยกู้เหยียดยืนเดินนั่งนอน ให้รู้สึกระลึกได้นี่ก็เพราะเหตุนี้แหละ ยังจะเป็นเครื่องที่ ชะลอความรุนแรงความโลภความโกรธความหลง เอาละเนาะการนำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังก็ พอสมควรแก่เวลาณสุขกายโมสุขใจพุทธผ่องใส ถ้าปลอดภัยยะใจเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ